หาพื้นที่แลเงารูปใบไม้อย่างไร มาดูกันโอเค อันนี้จะเป็นลักษณะของการหาพื้นที่รูปใบไม้ที่อยู่ภายใต้สี่เหลี่ยมจัตุรัสโอเคไหมครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนเกิดจากอะไรนะฮะสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัวนี้ นะก็จะมีด้านยาวละด้านละ a นะครับเท่ากันนะครับ ก็พื้นที่หาจาก a กำลังสอง นะฮะ พื้นที่ a กำลังสองนะครับ จากนั้นมันเท่ากับอะไรนะครับ ก็จะมีโซน 1 2 3 บวกกันใช่ไหมตรงนี้นะฮะ มันจะมีหมายเลข 1 คือพื้นที่ใบไม้ แล้วก็หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 2 หมายเลข 3 เท่ากันแน่ๆเลยนะครับ ต่อมาวิธีการหาไงครับ จะเท่ากับอะไร พื้นที่นี้ก็เกิดจากอะไร เกิดจากนี้ครับสมมติว่านี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับนะตัวนี้จะเป็นครึ่งอะไรครับ1ใน4ของอะไรครับ ของวงกลมใช่ไหมแรงเงา นี่คือ1ใน4ของวงกลมนะครับ ก็คือหมายเลข1กับหมายเลข3รวมกัน นะฮะงั้นหมายเลข1บวกกับหมายเลข3จะได้1ใน4ของพื้นที่วงกลม พาย r กำลังสองซึ่ง r คืออะไรครับ รัศมีคือ a นั่นเองนะครับ ก็เป็นพาย a กำลังสอง โซนต่อมานะฮะเดี๋ยวเรามาหาพื้นที่ตรงนี้ครับ นะอันนี้คือจุดศูนย์กลางนะข้างบนนี้นะฮะตรงนี้ก็1ใน4ของอะไรครับ ของวงกลมใช่ไหม รัศมี a เช่นเดียวกันเนี่ย ก็คือหมายเลข1และหมายเลข2รวมกันก็คือ1ใน4ของวงกลมนะครับ โอเคนั้นก็1กับ2มารวมกันก็คือ1ใน4นะฮะของพื้นที่วงกลมพาย a กำลังสองบวกกัน แล้วก็สังเกตไหมครับ ปกติแล้วพื้นที่ทั้งหมดนี้ก็คือหมายเลข1 2 3บวกกันใช่ไหมแต่มันมีหมายเลข1เกินมา1ตัวงั้นเราลบด้วยพื้นที่ใบไม้ ลบด้วยพื้นที่ใบไม้รูปนี้ นะลบด้วยพื้นที่ใบไม้นะครับงั้นการหาพื้นที่ใบไม้หาจากอะไร ย้ายข้างมาบวก นะจากลบย้ายข้างมาบวกซะ ก็อันนี้หน้าตาเหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกัน1กับ4 1กับ4บวกกัน1กับ4บวก1กับ4ได้2ส่วน4หรือ1กับ2 1กับ2พาย a กำลังสองย้าย a กำลังสองมาลบครับนะลบด้วย a กำลังสองไป นี่คือพื้นที่ใบไม้ เดี๋ยวดึงตัวร่วมนะฮะดึง a กำลังสองมานะฮะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็เป็นพายส่วน2นะฮะเราลบอะไรครับ ลบกับ1เพราะนี่มันคูณ1อยู่ โอเค จบ งั้นสรุปพื้นที่ใบไม้ก็หาจากพายส่วน2ลบ1คูณกับ a กำลังสอง พายตัวนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น22ส่วน7ก็ได้ หรือพายอาจจะเป็น 3.14 ก็ได้ ขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าโจทย์นี้ ให้พายเท่าไหร่ โอเคไหมฮะ ยกตัวอย่างครับมาดูข้อที่1ยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการหาพื้นที่ใบไม้นะครับนะดูดีนะ พื้นที่ใบไม้เนี่ยจะต้องอยู่ล้อมรอบด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกต้องไหมครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เนี่ยมันมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเดียวนะฮะตรงนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมีความยาวด้านละ14เซนเท่ากัน อยากได้พื้นที่แรงเงาตรงนี้นะแบบไม้2อัน ทำได้ไหม ไม่มีปัญหาครับ ต้องระวังนิดนึงครับว่าการใช้สูตรนะของพื้นที่ใบไม้เมื่อกี้นะครับ ก็ มันจะต้องเป็นอะไรครับมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสล้อมรอบนะเดี๋ยวหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาก่อนว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไร นะครับโอเค เดี๋ยวหาสี่เหลี่ยมจัตุรัสล้อมรอบก่อนนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบ่งครึ่ง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะนี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ งั้นพื้นที่ A ไม่ใช่ 14 นะฮะ A จะเป็นเท่าไหร่ครับ A จะเป็น7เซนครึ่งหนึ่งของ14นะครับโอเคไหมฮะอันนี้คือ A นะครับ ดังนั้น พื้นที่ใบไม้1ใบไม้เราเท่าไหร่1ใบไม้หาจากสูตรอะไรครับ ก็หาจากสูตร นะฮะพายส่วน2ลบ1คูณกับ a กำลัง2ถูกต้องไหมครับ พายส่วน2ก็คือ22ส่วน7หารด้วย2เราลบกับ1 a คือ7คูณกัน2ครั้งจบ อันนี้2ตัดไปเหลือ11ส่วน7ลบกับ1นะฮะก็อันนี้ส่วน7นะครับคอนอคือ7คูณควายเป็น7 11ลบ7เหลือ4ส่วน7คูณ7คูณ7โอเคไหมฮะ ตัดทอนครับ เปี้ยง นะ7 4 28ไป ต้องการ2ใบไม้นะถ้าเป็น2ใบไม้ตอบเลยครับคูณ2ครับ2เท่าของใบไม้ต้องการ2อันคูณ2เข้าไป28คูณ2ตอบ56ไป โอเค